อ่ะชิบหายชิบหายยิงโดนตรงกลาง
เหี้ย
ตายยัง
บินหนีแล้วบินหนีบินหนี
เอาเอาสักลำ อ่ะเครื่องบินบัก อ่ะจบ อ่ะ
ทำมันร้อนเร็วจัง
ไม่ติดต่อใครเหรอ
ยิงหน้าบ้านได้เปล่า
ครับ หนึ่ง หนึ่งไม่เห็นให้เห็นแต่สอง
เอายิงหนึ่งให้ หนึ่งสองสาม
Target down.
ไม่ใช้สไนแล้วใช่ไหมเดี๋ยวนี้
ที่เกียจเปลี่ยน
ก็ปืนสองก็ตั้งเป็นสไน
หนึ่งสองใช้ submachine
แล้วและเองก็บอกไม่ชอบใช้ ก็เลือกปืนพกไอ้นี่มา เจ็ดห้าจุดเจ็ดนั่นมี มีกระสุนอย่างกับปืนปืนกล สามสิบนัด
อะไรมึงเนี่ยฮะ
อ่าประตูปิด เข้าไงอ่ะ
เอาข้างนู้นนู่น
ข้างหลังอ่ะ ห้ามอะไร
อืมจริงๆเหมือนเกมมันจะให้เราเข้าทางน้ำอ่ะ
โดยไม่ถูกดีเทคด้วยนะ
ระวังนะไม่รู้ว่าสแกนหมดหรือเปล่า
สปอตติ้งดีครับ
ลองดูข้างล่างดิ
I asked the rebels to do a recon of the area.
ข้างล่าง ตรงที่อ๋อยืนอ่ะ มีปะ เหมือนได้ยินเสียง
Hostile down.
อ่ะตายไปแล้วใช่ไหม เคลียร์แล้วนี่ใช่ไหม
อืมน่าจะมีข้างในข้ามหมดแล้วล่ะ
เมื่อกี้มันพูดเคลียร์อย่างวะ
ไม่
Think I can wear this with my
ไม่ใช่บ้านหลังนี้มั้งใช่ไหม ไม่เห็นมีรูปภาพอะไรเลย น่าจะคนละหลังอะ
We'll let the rebels know where to find these supplies.
อ่าแล้วให้ ทำอะไรวะเนี่ย
They can pay us back later.
locate แอล ดี ก็เสร็จแล้วนี่เหลืออะไรอ่ะ
locate คือมันให้หา มันไม่ มันไม่บอกจุดไง
อ๋อนี่ไง เอาไงอ่ะ ให้แอบฟังเฉย
นี่คืออะไรเด้าไง เด้าเด้ากันอยู่วะ
ๆไม่รู้
Talk dirty, pero muy sucio.
เข้าไม่ได้
ให้ฟัง
I do. Me encanta que me castiguen.
ต้องมานั่งฟังอะไรกัน ฟังคนเด้ากันเนี่ย
I stole something. Soy bueno en eso, nena.
บ้านก็ปีนไม่ได้
No,
อ๋อยินก็ประตูหลังบ้าน
No como yo.
มันของตรงอ๋อมีประตูสองบ้านใช่ไหม อ๋อ
อ่า
ก็ตรงนี้ก็มีเนี่ยเป็นข้างหลังบ้านเป็นห้องครัว มาคุยกันตรงไหนวะ
This cat
ส่งโดรนเข้าไปได้ไหม
leg. And I stole it. Ah, bueno, ¿qué más? I took that cat's wooden
อ๋อนี่ไง
มีโดนเหรอโดนเข้าไปดูได้เหรอ
อ๋ออัพกัม
Audio levels are good. Just make sure you get a good shot of his face.
นี่ไง ตายแล้วแค่โดน record เพิ่งรู้ นึกโง่ตั้งนาน
แล้วคอยทำไมวะ
แบ็กเมย์
Oh.
แค่เนี้ยนะ
Talk dirty, pero muy sucio.
ให้เรา
ยิงใช่ไหม
ยิงยิงทำไมล่ะ ให้เราก็นึกว่าให้ทำอะไร
So bad.
ไอในที่นี้เอาใช้ W มันใช้ได้เหมือนกัน เนี่ยแม่งแม่งแท็กให้เองเลย เออดีว่ะ
มันแท็กสายตาป่ะ
ไม่รู้
ทำไมมันแท็ก
ในบ้านต้องมีแน่
ไกลระยะ แปลว่ายศยังบินเข้าบ้านได้ เดี๋ยวยศบินเข้าไปดูนะ
Ten sighted.
สายโดน เอาระเบิดได้ไหมอ๋อ
Target eliminated.
หืม
เอาเอาระเบิดได้ไหมจะได้อัพให้
Okay, we're still all right.
โดนทิ้งระเบิด
โดนทิ้งระเบิดอ่ะ
เวลยังไม่
นี่ก็ต้องไม่ stealth เลย เกมนี้ไม่ stealth ยังลำบาก <laughs> นอกจากเราจะถึกอะต้อง up skill ถึก
Watch your fire. We don't want to hit any civilians.
เผื่อ เผื่อไอหัวมันก็หัวหนึ่งหมดเลย แล้วคอมันเข้ายังไงล่ะอยู่ในบ้านหมดเลยอืมอืม
Hang back, they see you.
สงสัยด้วย ลงมาเช็ค ลงมาด้วยโหข้างหน้ากี่ตัวเนี่ย จากข้างหน้านี่แตกตื่นไหมหรือต้องเข้าจากข้างใน
อ่า ไม่รู้ ยิงไม่ได้ติดประชาชน
หันหลัง เดินเข้ามาเดินติดกำแพงนะมัน
Tango down.
สงสัย
ไม่สงสัยกันเหรอวะคนวิ่งกันงานเหมือนรู้ตัวไอ้เหี้ยมีตัวหลังกำแพง
They've seen us. Their L T's trying to run. They're coming this way. What do you want us to do?
มีตัวหลังกำแพงไม่เห็นตอนตาย
Kill confirmed.
ไปไหนสองตัววะข้างบน
โอ้ยไอ้เหี้ยมองไม่เห็น
ชั้นล่างอ่ะ
อืมอีกตัวหนึ่งตรงอ๋อเลย มันกระโดดเข้านั่นมาละเข้าบ้านละ
มีตัวนึง แยกกัน
That's a kill.
อีกหนึ่ง บนไม่เป็นไร มันไม่ได้กำลังเสริมหรอวะ
เป็นที่เฉพาะมั่ง
แล้วคุณจะยิงข้างบนยังไง
อ่ะ อ๋อสไน
ขึ้นไปยังไง อืม
Frag out. Come mierda, culeros.
อ้าวแปลกนี่หว่า อ๊บ <laughs> กลับ
อะไรอะ
โดนระเบิดมึงนี่แหละ
อ้าวนึกว่าโดดลงมาละ
ไม่รู้ ไม่รู้เองวางครบเห็นเองวางอีกด้านหนึ่งไง ยัดก็เดินไปวางอีกข้างหนึ่งเองกดระเบิดตุ้ม
กูจะปาโต้หยา
Got a break. Those assholes are going the wrong way.
ครบไม่ได้อะ
มาแล้วนะมาแล้ว
ปัตตยาเดี๋ยวมันทิ้งมึง ใครให้เข้า
Hostile down.
ห้ามเข้า แต่ตัวหนึ่ง เดี๋ยวปาระเบิดไป นะ
Frag out. Get some.
Down.
เดี๋ยวกี่เครื่องเนี่ย เอาปืนยิง
ไหนวะ
ไม่รู้เก็บไปก่อนเลย
Blanca gives out a lot of these.
ห้องนี้สี่เครื่อง มีห้องอื่นอีกใต้ดินล่ะ อีกสี่เครื่องอ่ะ เดี๋ยวยัง
They got backup rolling in.
อีกสองเครื่อง โอ้โห ไม่รู้เลย
Target number two, there. Target number five.
V I Ps have bugged out.
I got the C four prime.
อ๊อบ
Building is wrecked.
They're heading to our last position.
The Sapper Daddy's pleased with our offering.
This sure as hell should get Carzita's attention. Now, we rolling bones or did the table get blown to shit?
Nomad, the activity's just intercepted a call. You've caused enough trouble that Carzita's back in Agua Verde. He's gonna throw a party every day of the week. He's hoping to convince people that things are all right.
ไหนเนี่ย อ่ะไอ้สไนข้างบนเนี่ยนะ
Where's the party?
His place. I think you should crash it. Make him give up that guest list.
That's exactly what I had in mind.
โอ้ย
Nomad out.
Smashes. Anybody else would have taken the hint, but Carzita? That son of a bitch throws himself a party.
ชั้นบนสุดอะ ไม่น่ามีใครมั้ง
He's going all in.
มี
He doesn't make a big splash and try to reassure his V I P guests they'll desert Agua Verde for good.
เคยมาแล้ว <laughs> เคยมาแล้วด้วย
ตรงฮอนะ
That's bad for business.
เออ มีตัวหนึ่ง
Not to mention his health. If he doesn't turn this thing around, he's got to answer to El Sueño.
เฮ้ยอยู่ ไกล เครื่องเบาไม่เป็นไร
เราเป็นแขกที่มา เยี่ยม
Looks like we found Carzita's party.
How the hell are we supposed to find Carzita in the middle of all that?
โอ้ โหกูจะ ลงได้ไหมเนี่ย
Stay out of sight. Search the crowd until we spot Carzita, then we move in.
กูกลัวมัน เห็นไหม
Clear?
Copy that, boss.
ลงได้เถอะ ยิงเลยอ่ะ เห็นยัง เป้าหอ
Trinidad bird on patrol. Watch out.
เฮ้ยออนับอ๋ออัพไอ้นี่มา
ทำไมท่าไม่เหมือนกัน
ตีนเบา
ทำไมท่าไม่เหมือนกันวะ ท่าเท่จังวะ
Deploying drone.
อ๋ออัพย่องเบามาเยอะ
Tango number three. Tango five.
อัพย่องเบาอะ
I got a Sicario over here.
ใช่
สายเรานี่คือไม่มีสายสไน
Canteen. Mounted weapon. Looking at a small group of
ไม่มี
สไนเล่นเอง
tangos.
ไอ้คนเล่นสไนก็ไม่เล่นอีก ในบ้านไม่มี
เห็นเล่นต่อเตอยู่เลย
ไปตั้มมานะ
I got eyes on a mounted
Number ten, there.
อืม
weapon.
ไม่มีตังค์ซื้อมั้ง
อยู่เหมือนเข้าก่อนไงให้เอา ให้เอาออกให้ไง
ไม่เอาอะ
เดี๋ยวก็เป็นอย่างนั้นอีก มีเกมไหนที่ยังไม่ได้ตังค์คืน
ไม่รู้อ่ะ
หลายเกมไหม
Got eyes on our boy Carzita.
มีแค่นี้ อ่ะทำไมมัน
Do not kill Carzita.
เจอเจอบอส
We need the H V T alive to give up what he knows.
นะเฟลเหรอ
ไม่เฟซเจอบอส น่าจะไม่อยู่
Target is down.
ตายในดงได้ดงตรงหญ้านี่แหละ
เอาเลเซอร์มามีประโยชน์ไหมเนี่ย
ถ้า shotgun ใส่ silencer ได้นะ <laughs> โคตรชอบเลย shotgun
We're cool, we're cool.
ไอ้เหี้ยโดน
นะ
ยิงโดนยิงโดนต้นมะพร้าวชิบหาย
อะไร ตายยัง
ตายแล้ว ยืนอยู่ระหว่างกลางแล้วยิงโดน ไม่ได้ใช้นี่ยิงไง ทีสามหกไง แม่นความแม่นมันน้อย มันไม่ตรงกลาง เอาไงเคลียร์ให้หมดก่อนแล้วค่อยเข้าบอสเข้าหาบอส
ย้ายหมดก่อน
น้ำอีกสามหลังป้อมอีกหนึ่ง ได้อยู่นะ
บอสยังนั่งชมบรรยากาศอยู่เมื่อไหร่
Tango down.
เยสมีเพลงตืดด้วยตืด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 
ก็มันเป็นผับ
ไป
มันเป็นผับไม่มีเพลงเต้ยได้ไง
ไป
ไปอะไรล่ะ เจออะ
ฮะ
อะไร
เปล่ายิงยิงมัน
That tango's down.
ยิงทะลุไม้ ได้
We're good, we're good.
ไม่ยิงทะลุได้อยู่แล้ว เดี๋ยวบอสแล้วนี่
วิกฤตวิกฤต
เดี๋ยวบอสแล้วนี่ไปรวบไป
อ๋อจับบอสจับบอสจับบอสบอสเดินไปไหนแล้ว
ไอคนย่องเบาได้ยังไม่ได้อัพ
Hands, hands, hands! Don't you move!
Relax, eh? I'm not doing anything. Watch it now.
อัพอัพ stamina มาด้วยไปะเนี่ย
This is bullshit!
ครับ
I want to talk to my lawyer!
อะไร
Lawyer?
Ah!
โคตรโหดร้าย
เหยียบเท้าเหยียบเท้า
Thanks, asshole. The only thing your lawyer can do now is make sure that your will's
เหยียบมือ ปะวะเหยียบ เท้าอะไรล่ะ
เออเหยียบมือเอาเท้าเหยียบมือ
in order.
Hold on now! Let's work this out! How much money do you want?
แต่น้อยเอาอย่ายิงนิ้ว หนึ่ง
five hundred thousand? I can do it! It's easy for me! You know who my father is? Ah!
I don't give a fuck about money, Carzita. I work for the U S government. We spend billions of dollars on hand sanitizer alone.
แล้ว ทำไม
Pork barrels.
หรือว่า มันไม่ใช่บอสสาย
Hot base.
security วะ
I want a list of names.
ไม่รู้
ถ้าบอสสาย security เหมือนบอสด่านแรกอะโหแม่งแบก
Everyone who's ever visited your little resort.
จะสู้
ปืนได้ยิง เออ
เออ
I don't know, man!
นี่เป็นพวกพวกมีอิทธิพลว่ะพวกแบบว่า
อืม อันนี้ใช่
มีเงินน่ะ
ไอ้พวกนี้พวกมีอิทธิพลเฉย
มีเงินมีอำนาจแค่นั้นแหละ
ไอ้บอสอันที่สองสายผลิตก็ฆ่าตัวตายไป ห่ออะไรวะ เมื่อกี้อ๋ออ๋อโดนหอยิงปะ
ไม่โดน
แล้วนี่หอหออะไรบิน
หอทหาร
Target number two, there. Third target. That's one less bad guy.
ปิดแจมยัง
ปิดแล้วปิดแล้ว
That's a kill.
ความ สะดวกแล้ว
Hey, got a tango. Where you got him? The H Q building, inside.
ต้องต่างคนต่างต่างทำ
Sniper up in the tower. I'm looking at a small group of tangos. Eyes on a small group of tangos. The Jenny's over here. Tango down. I'm looking at a small group of tangos. There are light panels here. There's another one. That's ten.
ข้างหน้าเคลียร์หมดแล้วใช่ไหม
หมดละ อืม เห็นเพื่อนตาย
เห็นตรงไหน เห็นตรงไหนวะ
He's history.
ของกูแล้วล่ะตอนนี้ เดี๋ยวไม่เช็คละ สูงไป
Tango down.
ไปหาออแล้วมั้ง ยิงล่อไปทางนั้นก็ได้ เดี๋ยวไปเคลียร์มาท่ากัน ระวังนะ อันไหนหาย ใครเห็นอะไรวะ
There's the server with the guest list.
ยังรอดอยู่นะ
หืม
ยังรอดอยู่นะ
รออยู่
เอ้าตึกนี้ดีกว่า ตัวอะไรสแกนหาว อัพ เป็นอะไรขึ้น เมื่อกี้เอาทำอะไรอ๋อมอท่าเหรอ
อืม
มอท่าเหรอ
เปล่า
อ่ะทำไมมันระเบิด
เปล่า
ทำไมมันระเบิดอ่ะ
ไม่รู้
อันล่างอยู่ เคลียร์ แฮก <laughs> อยู่ตรงนั้นไปนะ
All right, this is it. Let's get that list of names and go. Starting download. Stay sharp. Set up a perimeter while we wait for the download.
Helicopter inbound.
ไม่โดน
Sniper, down, down! Shot down the helo.
โอ้ยสไนสไนบนเครื่องบิน
หมด
Target eliminated.
อืม อืม
Got a second target.
มันมาแล้วเหรอ
อืม
เมื่อกี้เห็นโดนมีใครมองอยู่ มีคนมาแล้วเหรอ
ไม่รู้
Drone is airborne.
และไอ้นี่ยังไม่รู้อีกเหรอ แอบอยู่ ถ้าตัวนี้ได้น่าจะเคลียร์แล้วมั้ง
Tango down.
หมด เดี๋ยวออกขึ้นมาเอาไอ้นี่ด้วยนะ
อืม
เดี๋ยวออกไปเอาไว้เนี่ยไอ้ที่แฮก แฮก เก็บของกัน
We'll leave a marker so the rebels can pick up the supplies later. Okay, let's focus on the mission.
I'm not even sure I want to know who's on that guest list. The Bilderberg Group, most likely. The who? Exactly.
โอ้ห้า point
Awesome. I can put this to use.
ไปเลยไปทำไมวะ อะไรห้าพอย
skill เหรียญน่ะ
Boom. Agua Verde is all clear. It'll take them years to rebuild these relationships.
เออ
Carzita's business in
เอาละครับ สุดท้ายนี้ถ้าชอบกดไลค์ถูกใจกดแชร์นะครับ และอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา ขอบคุณมากครับ